สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเช่นเคย คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้อย่างที่แจ้งให้ทราบมี 3 EP ตามปกติ EP 1 2 คู่ศึกพรีเมียร์ EP 2 2 คู่ศึกบุนเดส และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 ศึกกัลโช่เซเรียอา 2 คู่ลาซิโอกับอตาลันตา กายารีกับโรม่า ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคป ลาซิโอกับอตาลันตา แข่งขันกัน 2 ทุ่ม สนนราคาให้เสมออตาลันตาทีมเยือน ลาซิโอและอตาลันตาเนี่ยนะ ชื่อชั้นทีมเนี่ย ถือว่าใกล้เคียงกันมาก แต่อันดับและคะแนนในตารางมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าตอนนี้ลาซิโอ อยู่อันดับที่ 16 ของตาราง มีอยู่ 7 คะแนน จากผลงาน 7 เกมลีกชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 4 ส่วนทีมเยือน อยู่อันดับที่ 6 ของตาราง มีอยู่ 13 คะแนน จากผลงาน 7 เกมลีก ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 ก็โดยรวมแล้วเนี่ย เป็นอตาลันตาที่ดูผลงานจะนิ่งกว่า และ 2 ทีมนี้ก็ผ่านเกมกลางสัปดาห์มาด้วยกันทั้งคู่ แต่เกมกลางสัปดาห์ในทีมยุโรปเนี่ยทำได้ดีทั้งคู่นะ กลับมาลงเล่นในเกมลีกเจอกันในแบบนี้ก็ถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยง หากลบความเป็นผลงานที่อตาลันตาดูดีกว่า แต่ก็ต้องออกมาเล่นเป็นเกมเยือน ลาซิโออาจจะไม่นิ่งมากมายนักในเกมลีก แต่ก็ได้ลงเล่นในบ้าน อย่างไรก็ตามครับ 2 ทีมนี้ เมื่อส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายไม่กลัวลาซิโอ เพราะปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย ในช่องเจ้าบ้าน เจ้าไม่กลัว 5 รายครบถ้วน แต่ในโอกาสเสมอและโอกาสของทีมเยือนอตาลันตา เป็นเสียงข้างมาก 4-1 ที่เลือกจะปรับราคาลดลง มองว่าไม่เสมอก็เป็นอตาลันตาชนะ แฮนดิแคปมีแค่น้ำเสมออตาลันตา เลทนี้เจ้าทั้ง 5 รายก็ยืนอยู่กับทีมเยือนบอลต่อ ปรับราคาลดลงทั้งหมด และช่องเจ้าบ้านบอลรองปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้วจากพูจากแฮนดิแคป เจ้าเชื่อว่าเกมนี้อตาลันตา ถ้าบุกเอาชนะไม่ได้ก็จะเสมอกลับออกมา อยู่อตาลันตาเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10 ดาวตัวที่ 1 ใน EP 3 ศึกกัลโช่ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคปกายาลีกับโรม่า แข่งขันกันตอน 5 ทุ่มโรม่าบุกต่อครึ่งลูก กายาลีเป็นทีมบ๊วยของตารางนะครับมีเพียงแค่2คะแนน จาก ผลงาน7เกมลีกเสมอ2แพ้5ในขณะที่โรม่าทีมใหญ่ทีมดัง เป็นแค่ทีมอันดับที่13นะ มีแค่8คะแนน จากผลงานชนะ จากผลงาน7เกมลีก ชนะ2เสมอ2แพ้3เอาแหละถึงมันดูแย่ ทั้งคู่ แต่ในความแย่โรม่าก็ยังดูดีกว่า เพราะอย่างน้อยก็ยังชนะเป็นไม่เหมือนกายารี่นะที่จมเป็นบ๊วยเลย ลงเล่นนอกบ้านในบ้านนี่ก็ไม่ได้แตกต่างกัน ที่สำคัญไปกว่านั้นโรม่าเนี่ยน่าจะเรียกความมั่นใจได้มาก เพราะผลงานระยะหลังกระเตื้องขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ล่าสุดในเวทียุโรปก็ เก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งไปแบบสบายๆ 4-0 เกมคู่นี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นบอลนอกบ้านไปต่อในบ้านที่น่าสนใจเพราะว่า เมื่อไปส่องพูลโดยแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายยืนอยู่กับโรม่าทีมเยือนปรับราคาลดลงทั้งหมดครบถ้วนในสายตาพู ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้น4ลดลง1ในช่องเจ้าบ้านไกอารี่ เพราะนั้น เลือกอยู่ช่องโรม่า แฮนดิแคปเป็นราคาโรม่าบุกไปต่อที่ครึ่งลูก และเหรียญนี้ก็เสียงข้างมาก4-1ปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือนบอลต่อ และปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เชื่อใจมั่นใจว่าโรม่า จะบุกไปเก็บชัยชนะเหนือกายารี่ได้ ก็จัดโรม่าไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ใน EP 3 ศึกกันโชคประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ นะ EP 3 2 คู่ ก็คืออยู่อัตแลนตา นะบุกไปต่อราคาแค่น้ำกับลาซิโอ แล้วก็อยู่โรม่า ที่บุกไปต่อราคาครึ่งลูกให้กับกายารี่ นะอยู่อัตแลนตาอยู่ลาซิโอไป ส่วนใครยังไม่ได้ฟัง EP 1 ศึกพรีเมียร์ลีก EP 2 ศึกบุนเดส รบกวนติดตามให้ครบถ้วนนะครับ แล้วชอบตัวไหนก็จัดไป ไม่ชอบตัวไหนก็ตัดทิ้งนะครับ คนกำเงินคือคนตัดสินใจ จำไว้ให้ดี